ทุกท่านคงจะเห็นด้วยแล้วนะคะว่านอกจากคุณยายอาจารย์จะเป็นต้นแบบในการปฏิบัติธรรมโดยการทำความสะอาดจิตใจภายในอย่างสม่ำเสมอแล้วท่านยังให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดสิ่งของภายนอกรอบตัวอีกด้วยค่ะ ทางด้านโน้นน้องๆสองคนกำลังเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของคุณยายอาจารย์กันอยู่เราเข้าไปคุยกับน้องๆพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ
อ้าวพี่เมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้น้องๆกำลังจะรับบุญทำความสะอาดกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะได้ชมน้องๆทำความสะอาดบ้านควบคู่ไปกับการฝึกฝนคุณธรรมตามแบบอย่างที่คุณยายอาจารย์ท่านได้สอนไว้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะได้ลงมือทำความสะอาดพี่ขอคุยกับน้องๆสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้น้องๆดูมีความสุขเบิกบานกันมากทีเดียวนะคะไม่ทราบว่ามีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนมีความสุขกันมากเลยค่ะเพราะเรารู้ว่ายิ่งเราทำความสะอาดเนี่ยบุญในตัวของเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังทราบอีกค่ะว่าทำยังไงอ่ะเราถึงจะสามารถทำความสะอาดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยไปพร้อมๆกันได้อะค่ะเหมือนกับที่คุณยายอาจารย์เนี่ยท่านได้พร่ำสอนเสมอเลยว่าให้เราเนี่ยฉลาดในการหาบุญค่ะคือให้ทั้งหาบุญหยาบแล้วก็บุญละเอียดเราจะได้เป็นนักสร้างบารมีที่ดีค่ะ
แล้วน้องๆมีเคล็ดลับยังไงคะถึงจะได้เรียกว่าเป็นนักสร้างบารมีที่ดี
ค่ะ เวลาพวกเราทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับ4ข้อค่ะ พี่เมย์อยากทราบไหมคะ
อยากทราบสิคะ
ค่ะ ข้อแรกก็คือทำอย่างมีความสุข สนุกในการสร้างบารมีค่ะ 2 ทำอย่างดีที่สุด เป็นหลักสูตรสร้างนิสัย 3 ทำอย่างมีน้ำใจ เราจะไปเป็นทีมค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือทำอย่างคิดเป็นนะคะ เห็นตรงตามทางนิพพานค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ทำอย่างมีความสุข สนุกในการสร้างบารมี คือการทำความสะอาดอย่างมีความสุข สนุกสนาน เป็นบุญบันเทิง เพราะรู้สึกว่าเราได้สิ่งที่ดีๆ และได้บุญมากจากการรับบุญนี้ ทำให้ทุกครั้งที่เราทำความสะอาด ใจของเราก็จะใสสว่างมากขึ้นตามไปด้วย จนเราสัมผัสได้ด้วยใจของเราเอง จึงเกิดความสนุกสนานในการสร้างบารมี เพราะเกิดจากความเต็มใจทำ
การทำอย่างดีที่สุดเป็นหลักสูตรสร้างนิสัย คือการนำการทำความสะอาดนี้มาเป็นบทฝึกนิสัยของเราเอง เพราะนิสัยเกิดขึ้นจากการย้ำคิด ย้ำพูด ย้ำทำในทุกๆกิจกรรม ดังนั้นหากเราหยิบจับอะไรก็ตาม แม้เล็กน้อย ก็ลงมือทำอย่างดีที่สุด ก็จะทำให้ทุกสิ่งที่ผ่านมือ ทุกย่างก้าวที่ผ่านไป กลายเป็นหลักสูตรสร้างนิสัยดีๆ ให้เกิดแก่ตัวเราตลอดเวลา
ทำอย่างมีน้ำใจ เราจะไปเป็นทีม คือการมีน้ำใจช่วยเหลือกัน เมื่อถึงเวลาที่ต้องรับบุญ เราก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยเริ่มพร้อมกัน ทำด้วยกัน และเลิกพร้อมกัน ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันยิ่งขึ้น และยังได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน และแบ่งงานกันทำ ดังนั้น การทำความสะอาดนี้จึงกลายเป็นบทฝึกเรื่องของความเป็นทีมไปโดยปริยาย
ทำอย่างคิดเป็นเห็นตรงตามทางนิพพาน คือการที่เราสามารถให้แง่คิดที่ถูกต้องกับตนเองได้อย่างมีเหตุผล รู้ว่าสิ่งที่ตนทำนั้นเป็นสิ่งที่ดี ทำแล้วเกิดประโยชน์ เช่น เมื่อเห็นตรงไหนสกปรก ก็รู้ว่าถ้าทำให้สะอาดแล้ว จะทำให้ดูดี เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้ที่มาพบเห็น ตัวเราเองก็ได้นิสัยรักความสะอาดติดตัวไป แม้จะยังมีภารกิจอื่นๆมากมาย แต่เพราะรู้ว่าทำแล้วดี ก็ไม่ปล่อยปละละเลย รีบลงมือทำความสะอาดด้วยความเต็มใจ
พวกเราโชคดีค่ะที่มีคุณยายอาจารย์เป็นต้นบุญต้นแบบที่ยอดเยี่ยมในเรื่องของการทำความสะอาด ท่านสอนให้เรารักความสะอาดอย่างลึกซึ้งเข้าไปถึงภายในจิตใจของเราค่ะว่าไม่เพียงแต่เฉพาะสิ่งของภายนอกเท่านั้นที่จะสะอาด แต่ความสะอาดนั้นนะคะ จะลึกซึ้งเข้าไปถึงภายในจิตใจของเราทำให้จิตใจของเราสะอาดสว่างและบริสุทธิ์ตามไปด้วยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าใจของเรานี้สะอาดบริสุทธิ์จนสามารถสัมผัสกับความสุขภายในได้ด้วยวิธีการง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากการทำความสะอาดนี้เองค่ะ